โดยปาล์มน้ำมันเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ2ทางต่อเดือน นะครับ2ทางต่อเดือน ทีนี้ ปีหนึ่ง12 เดือนก็ประมาณ24ทางใบ ทีนี้24ทางใบ โดยปาล์มน้ำมันเนี่ยรอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ8ทางใบ ทีนี้24ทางใบก็คือ3รอบ3ชั้น นะครับ3ชั้นเนี้ยเหมือนต้นเนี้ย ตอนนี้ก็คือตามทะเบียนของบริษัทเลยคือ ปาล์ม5ปี ปาล์ม5ปีแล้วก็ถ้าเราว่าไม่เชื่อเราสามารถนับได้โดยกันเราดูจากทางแรกอันนี้คือทางแรกนะครับ1 2 3นี่ชั้นเนี้ยนี่คือ1ปี1 2 3 1ปี4 5 6 2ปี7 8 9 3ปี10 11 12 4ปี ทีนี้ก็13 14 5ปีพอดี